กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมวัชรา ณ วังขนาย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา และในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ได้ขอสงวนความเห็นโดยขอให้เพิ่มเติมความเป็นมาตรา สองห้าหกทับสิบเอ็ดทับหนึ่ง โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ มาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบเอ็ดทับหนึ่ง นั้น ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่มีการประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญครั้งแรก ให้สภาร่างรัฐธรรมนูญตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นคณะหนึ่ง ประกอบด้วยกรรมาธิการจำนวน สี่สิบห้า คน ซึ่งมาจากสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่สภาร่างรัฐธรรมนูญมอบหมายจำนวน สามสิบห้า คน และบุคคลอื่นที่สภาร่างรัฐธรรมนูญตั้งจากผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านกฎหมายมหาชน ด้านรัฐศาสตร์หรือด้านรัฐประศาสนศาสตร์ ด้านเศรษฐกิจหรือสังคม หรือมีประสบการณ์ด้านการเมือง ด้านการร่างรัฐธรรมนูญ หรือด้านอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ และอาจารย์ในสถาบันการศึกษาของรัฐหรือเอกชน ซึ่งประชุม อธิการบดีแห่งประเทศไทยเสนอ จำนวน สิบ คน เพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ เสนอต่อสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือดำเนินการอื่นตามที่สภาร่างรัฐธรรมนูญมอบหมาย เพื่อประโยชน์ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้ ในกรณีที่สภาร่างรัฐธรรมนูญเห็นสมควรแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ ที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจัดทำในเรื่องใด ให้คณะกรรมาธิการ ยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขร่างตามที่สภาร่างรัฐธรรมนูญมีความเห็นดังกล่าว อันนี้คือหลักการ ส่วนเหตุผลนั้น ตัวในฐานะของผมเองและกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนั้น มีความ คิดว่า สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสสนั้นที่เลือกตั้งมาโดยประชาชน ผมถือว่าท่านเหล่านี้มีคุณวุฒิมีความรู้ แน่นอนครับ ทุกท่านที่มา คัดเลือกจากประชาชนนั้นต้องเตรียมตัวมาก่อนอยู่แล้ว นั้นความรู้ความสามารถนั้น ผมถือว่า เป็นส่วนสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะรู้ถึงปัญหาของเขตของพื้นที่และประชาชนใน เขตที่ประชาชนเลือกตั้งเข้ามา ด้วยเหตุนี้ กับผม จึงมองเห็นว่าในคณะกรรมการเสียงข้างน้อยนั้น เราไม่อาจจะทอดทิ้งหรือ เก็บ ความต่างๆนั้นผู้มีความรู้จากสถาบันต่างๆจาก คณบดีจากอาจารย์มหาวิทยาลัยซึ่ง ท่านเหล่านี้มีความรู้เรื่องการทำรัฐธรรมนูญซึ่งคัดสรรโดย สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่ได้เลือกตั้งเข้ามา ด้วยเหตุนี้ผม จึงเห็นเป็นอย่างยิ่งว่า เราในฐานะสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ จะได้ลดแรงกดดันของสังคมลงได้บ้างนะเพราะว่าในรัฐสภาแห่งนี้ของเรานั้น มีความหลากหลายก็จริงครับเลือกตั้งเข้ามา แต่ด้านภายนอกนั้นเหตุการณ์ปัจจุบันนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ จึงให้คณะองค์กรและคณะอาจารย์ต่างๆได้เข้ามาร่วม จัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ตรงนี้กับสสรที่ได้เลือกตั้งเข้ามา ความแน่นหนาความคุ้นเคยและประสบการณ์ทั้งสองฝ่ายจะได้ประสอบประสานกัน ดังนั้นผมขอ กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภา ผ่านยังสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เห็น ตระหนักถึงตรงนี้จุดนี้เรามาทำร่วมกัน เพื่อให้เกิดความสามัคคีในข้างหน้าไม่มีแรงกดดันจากภายนอก ที่เกิดขึ้น ดังนั้น ผมถือว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เรา ทั้งรัฐสภาจะได้ร่วมกันก็ขอความ เห็น แล้วก็ ความเข้าใจ ในความรู้สึกของคณะกรรมการเสียงข้างน้อยและความรู้สึกของผมที่ได้ถ่ายทอดออกไปผ่านยังท่านประธานรัฐสภาและสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ